สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งคลิปนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Labyrinth NFT กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดประเด็นเรื่องของอยู่อย่างไรในวันที่ M ราคาตกลงนะครับ เนื่องจาก mod และ bug ระบาดและทีมงานเนี่ยแก้ไขล่าช้า หรืออาจจะแก้ไขไม่ได้ หรือไม่แก้ไขก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มีแนวทางดังนี้นะ ข้อ 1 เงิน Zeny เฟ้อก็จะทำให้ผู้เล่นมีแนวโน้มจะขายของหายากเป็นเงินจริงแทนที่จะลงขายในตลาดกลาง ในตลาดกลางเนี่ยก็มักจะมีแต่ของโหลๆขายมากขึ้น ข้อที่ 2 หากเราเจอของดีหายาก เช่น การ์ดสามัญที่มี stat max อาวุธของสวมใส่ที่หายากที่ได้จากกล่องสุ่มเท่านั้น ก็ควรจะดึงเก็บไว้นะครับ เพราะยิ่งนานเงิน Zeny ยิ่งด้อยค่าลง แต่ของพวกนี้ก็ยังมีคุณค่าในตัวมันเองอยู่บ้าง ข้อ 3 เงิน Zeny ก็ยังจำเป็นอยู่ในการตีบวกของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธของสวมใส่และการ์ด ซึ่งก็ต้องใช้เงินจำนวนหนึ่ง ถ้าท่านเป็นคนที่ซื้อ M บ้าง ในส่วนนี้ก็อาจจะได้ประโยชน์ เพราะว่าการตีบวก 50 ทั้งตัวใช้เงินน้อยลง แล้วก็จะตีได้ไว ถัดไปข้อ 4 ค่าเงินอื่นๆ ในเกมนี้ได้แก่เหรียญแมวกับ Role Point ยังมีมูลค่าเท่าเดิม การเรียกคืนการ์ดเพื่อทำ stat max การซื้อหินจุติและของอื่นๆใน Secret Shop การใช้ Role Point ในการดึงของในตลาด ข้อ 5 ภาวะเงิน Zeny เฟ้อแบบนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงประเทศเวเนซุเอลาที่มีภาวะเงินเฟ้อจากราคาน้ำมันตกลงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเฟ้อไปประมาณ 400% ก็คือถ้าวันนี้เพื่อนๆมีเงิน 400 บาท วันถัดมาเนี่ยอาจจะมีค่าแค่ 1 บาท ฟังดูคุ้นๆไหม จาก M ละ 35 30 ลงมา 20 10 ตอนนี้ 5 บาท 3 บาทก็ยังมี ซึ่งคนในเวเนซุเอลาส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหนีออกจากประเทศได้ก็ต้องทนรับกรรมกันไป แต่โชคดีที่ Ragnarok Labyrinth NFT เป็นแค่เกม และในปัจจุบันก็ไม่ได้มีแค่เกมนี้เกมเดียว เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเกมที่เราเล่นแล้วสนุกมีความสุขกับมันนะครับ โดยส่วนตัวของผมก็ยังถือว่าสนุกอยู่นะกับเกมนี้ แต่ก็เซ็งอยู่เหมือนกันที่ทีมงานเนี่ยไม่ได้แก้ mod หรือ bug ได้เด็ดขาด ทำให้สภาพแวดล้อมของเกมเนี่ยมันอาจจะไม่น่าเล่นเหมือนก่อนที่จะเปิดตลาดกลางนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่อาจจะเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้ว เจอเกมที่ใช่และสนุกกว่า ส่วนใครที่ยังเล่นอยู่ก็เข้ามาทักทายผมได้เช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けて。